ในตัวบุคคลคนหนึ่ง เกิดมาในโลกนี้ มีคระกันมาพระองค์ถึงเรียกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน แต่ว่ามีกรรมเป็นของของตนก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี หมายความว่าเคยประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีมา แล้วก็เคยประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีมา ดังนั้นก็ย่อมมีอะไรที่มันคละกันอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าใจเย็นๆนะ ให้ใจเย็นๆให้นั่งดู ดูอะไรดูตัวเองนะเหมือนธรรมท่านบอกว่าดูกาย ขณะดูกายนี่เป็นสิ่งที่ตัวเองยึดที่สุดแล้ว ใครๆก็รักตัวกลัวตาย แสดงว่าเวลากายเป็นมีปัญหาบกพร่องอะไร เราก็รีบไปหาอยู่หายามารักษา เพื่อจะบรรเทาอาการเจ็บป่วยเวทนาของตัวเองที่เกิดขึ้นในทางกายนั้นให้มันดับไป อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะถือว่าใกล้แล้ว อันนี้เรามาใกล้ตัวนะ จะยังไม่พูดถึงเรื่องใจให้ถอยออกไป คนใกล้เคียงเราคนสำคัญกับเรา อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยา หรือว่าบุตรธิดาของเราเพื่อนสนิทมิตรสหาย คนรอบตัวเราที่เรามีความเชื่อ มีความศรัทธาในสิ่งนั้นๆและมีความสำคัญ เราเลยรีบดูแลรักษา พ่อแม่ป่วยไข้สามีภรรยาป่วยไข้ ลูกๆป่วยไข้เราก็ดูแลรักษาเพื่อดับเวทนาตรงนั้นให้ได้ อันนั้นน่ะเพราะเราคิดว่ามันเป็นของเรา เราเลยดูแลและรักษา ทีนี้ เรายึดมาเรื่อยๆทีนี้ท่านบอกให้ปล่อยมาทีละอย่าง ปล่อยมาทีละอย่างก็คืออะไรเราควบคุมไม่ได้เหมือนที่เราเห็นอยู่รอบตัวเรา บางอย่างเราอยากจะควบคุมมันก็ควบคุมมันไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติของมัน ธรรมชาติมันถูกแสดงให้เห็นอยู่ในทุกๆวัน มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไกลออกไปธรรมชาติภายนอกต้นไม้ใบหญ้าเห็นไหม มันก็เติบโตตามวันเวลาของมันนะ พอในที่สุดมันก็แก่ขึ้นมาออกดอกออกผลแล้วแก่ชรามันก็ล้มลงไป ต้นไม้เหล่านั้นเราไปติดสมมติบัญญัติมันไว้เฉยๆ ชื่อนั้นชื่อนี้ คำพูดนี้สมควรพูดกับคนนั้นคนพูดกับคนนี้เราไปติดมัน ทั้งๆที่ว่าทุกอย่างมันก็คือสมมุติตั้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจแล้วก็วางมันไปทีละอย่างละอย่าง เนี่ย พอเราสร้างมันมาตั้งเยอะแล้วเราก็มาคัดสรรและเลือกแล้วย้อนเข้าไปหาจุดภายในทีเนี้ย อย่างนี้เรามีภายนอกแล้วจะสู่ภายใน อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกในใจเรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกสบายใจขึ้นเราก็ค่อยปล่อยมันออกทีละอย่าง ทำความเข้าใจมัน ว่า ดูสิ่งแวดล้อมภายนอกเราควบคุมไม่ได้เลยนะ เราอยากให้มันเช้าอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้เดี๋ยววันเวลามันก็เปลี่ยนเป็นสายบ่ายเย็นไป หมุนเวียนเปลี่ยนไปธรรมดา ต้นไม้ก็ให้มันโตคงที่ไม่ได้อันนี้มันก็เติบโตขึ้นไปตามลักษณะของมัน งั้นเราเห็นว่าความแปรปรวนของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นกฎธรรมชาติของมันที่มีอยู่แล้วคือมันไม่เที่ยงนะ มันไม่แน่นอนนั่นเองนะ เราเห็นอยู่แล้วสัจธรรมมันเห็นต่อหน้าเราเป็นความจริงให้เราเห็น ค่อยๆปล่อยไปทีละอย่างละอย่างละสบายๆเพื่อนสนิทมิตรสหายเคยคบค้าสมาคมกันมายาวนาน ยังมีบางครั้งที่ความคิดและเหตุผลที่ไม่ตรงกัน เมื่อความคิดเหตุผลไม่ตรงกันก็เกิดความแตกแยกต่อกันขัดผลประโยชน์กันขัดความเห็นกัน จากเพื่อนสนิทมิตรสหายก็กลับกลายเป็นศัตรูหมู่มารทั้งหลาย กลับกลายมาทำร้ายกันเบียดเบียนกันเพราะความเห็นมันไม่ตรงกัน เป็นเช่นนั้นเพราะทุกคนเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ได้เอาธรรมเป็นใหญ่ ถ้าธรรมเป็นใหญ่ทุกคนก็จะรับฟังและมีความเข้าใจต่อกัน สิ่งเหล่านั้นก็จะเหนือเหตุเหนือผลไป ไม่จำเป็นต้องมีเหตุมีผลเพราะว่าเมื่อไม่มีเหตุผลก็ต้องไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่มีใคร เป็นคนตั้งวาทะขึ้นมาคนต่อมาก็ไม่ต้องมี ทุกอย่างก็เป็นอย่างนั้นเป็นปกติของมันอยู่ โดยธรรมชาติของมัน อย่างนี้แหละมันก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆถึงพี่ถึงน้อง คราวนี้ถึง บุตรธิดาของเราสามีภรรยาเนี่ยมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆมาจนถึงพ่อถึงแม่ คราวนี้เมื่อนั่งพิจารณาดูแล้วต่างคนต่างมี วิถีของตัวเองคือมีกรรมเป็นของของตน ที่ทำมาทั้งดีและร้ายสะสมมา ดังนั้นอุปนิสัยย่อมแตกต่างพฤติกรรมของการใช้ชีวิตย่อมแตกต่างกัน เราถึงถ้อยทีถ้อยอาศัยเข้าใจในสิ่งนั้นๆ อันนั้นแหละคือการพิจารณาธรรมโดยภายนอก เนี่ยพอมาถึงภายใน ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามาถึงตัวกายเนี่ย เรามานั่งดูว่า สิ่งที่เรากำลังเป็นทุกข์อยู่กับมัน ว่าทำไมมันถึงเจ็บไข้ได้ป่วยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมันสึกหรอเพราะอะไร อย่างนี้เป็นต้นเราก็นั่งมองดูว่าอ๋ออันนี้เราก็ควบคุมไม่ได้ที่เรายึดติดมาโดยตลอดเวลาว่ามันเป็นของเรา นั่นเข่าเสื่อมแล้วหูไม่ค่อยได้ยินตามองไม่ค่อยเห็น ผมเคยสีดำก็กลับเป็นสีขาว ทีนี้เราเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมามากมาย เป็นแค่ความทรงจำไว้อยู่ในใจมากมายเลยเต็มไปหมดเลย คราวนี้เรายังยึดมันไว้พอยึดไว้เราก็เอาสิ่งนั้นแหละมาพูดมาสาธยาย คราวนี้ก็ติดอยู่ที่กายนั่นแหละขยับออกไม่ได้คราวนี้ คราวนี้ตัวอัตตาตัวตนมันก็เพิ่มมากขึ้นว่าเป็นของเรา ความคิดของฉันคำพูดของฉันการกระทำของฉัน สิ่งที่ผ่านมาต่างๆไม่ว่าดีหรือร้ายก็มาประปนกันจิตก็วุ่นวายเกิดความฟุ้งซ่านปรุงแต่งขึ้นมา ผสมผสานกัน เหมือนห้องที่มันมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายทั้งตัวเก่าตัวใหม่ผสมกัน สุดท้าย ไม่รู้จะใช้ตัวไหนดีเพราะมันเต็มห้องไปหมดนะ นั่นแหละกับกลายก็มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ใช้ไม่ได้เหมือนใจ นั่นแหละที่มันเก็บสัญญาความจำมากมายเรื่องราวตั้งแต่เกิด จนณบัดนี้ เก็บไว้เสร็จเรียบร้อยก็ไม่รู้ตัวไหนมันดีหรือไม่ดีคละกันไป ตัวดีมาก็เอามาอวดนะ นะเขาว่าอวดดี นะอวดดีถือดี ในสิ่งตัวเองเป็นตัวเองมีอยู่ตรงนั้นนะ ทีนี้เวลาไปนั่งอยู่ใกล้ใครก็อยากจะเอาดีออกมาอวดนะ นะเอาความดีนั้นออกมาอวดเอาความเก่งความฉลาดของตัวเองเอามาอวดเขา เอามาอวดครับคนไม่เข้าใจก็ด้วยอัตตาตัวตนด้วยการยึดอยู่ก็เอาเหตุผลมาทะเลาะกันอีก สุดท้ายก็ไม่ลงตัว จากมิตรก็กลายเป็นศัตรูอีกเนี่ย อันนั้นหมายว่าความเป็นธรรมก็หายไปเพราะไม่เข้าใจความเป็นจริง ถ้าใครเข้าใจความเป็นจริงเมื่อไหร่ ความเป็นธรรมมันก็จะกลับมา พอกลับมาปัญหามันก็หมดไป อยู่กันอยู่กันนี่มันก็เข้าใจกัน เมื่อมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันแล้วอยู่ก็เป็นสุขเป็นปกติ นี่แหละโลกที่มันว่าง มันว่างจากความวุ่นวาย มันว่างจากความยึดถือ มันว่างจากความยึดติดว่างจากอุปทานทั้งหลาย ว่างจากสมมุติต่างๆนั่นเรียกว่าว่าง ใจที่ว่างว่างแบบนั้น ไม่ใช่คำว่าว่างก็คือไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องปรุงต้องแต่งอะไรหมดทุกอย่าง อ่าอย่างนี้เป็นต้นคำว่าว่างคือว่างนั่นแหละว่างจากกองกิเลสทั้งหลายที่นำมารวมกันว่ากิเลส เนี่ยและว่างจากความโลภความโกรธความหลงว่างจากราคะโทสะโมหะ เนี่ยว่างจากความทุกข์ทั้งหลายที่อยู่ในใจความสุขทุกข์ทั้งหลายมันสุขดับไปเป็นเรื่องเปล่าๆภายในจิตใจ นั่นแหละดังนั้นเมื่อเรานั่งดูประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเราถึงรู้ว่าโอ้จริงๆเรายึดนั่นเอง ถ้าเราไม่ยึดทุกอย่างก็ว่างแล้ว แต่พอเรายึดต่างหากล่ะมันถึงมีมา อย่างนี้เป็นต้นนะในพุทธศาสนาท่านสอนเราให้กลับมาตรงนั้นแหละ กลับมาดูสิสุดท้ายก็คือว่าง แต่เราที่เราสร้างกันมามากมายเห็นไหมโลกมันสวนทางกัน โลกนี่คนไหนมีมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่เขาชื่นชมยินดี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีมากมาย แต่ เขามีมากเขาว่าความมีมากจะมีความสุข แต่เขาไม่รู้ว่าความทุกข์ที่ซ่อนไว้อยู่คือเขาหยุดไม่ได้ ต้องหามาเติมมันตลอดเวลา ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนทางโลกที่มีที่มีมากๆทรัพย์สินเงินทอง ทุกอย่างมากมายเวลาจะไม่ค่อยมีเป็นของตัวเอง อย่างนี้เป็นต้นนะแต่คนรู้จักเพียงพอเขาแบ่งสรรเวลาเป็นได้หรือว่าบริหารเวลาได้ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมีเวลาดูแลสุขภาพร่างกายมีเวลาทำจิตใจของตัวเองให้มีความสุข แบ่งสรรปันส่วนเวลานั้นออกได้ชีวิตเลยเดินทางไปด้วยความเรียบง่าย สบายสบายภาษาธรรมเรียกว่าสมถะมันเกิดขึ้นสันโดษ นะมักน้อยสันโดษไม่ใช่ว่าไม่มักน้อยสันโดษคือไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ เพียงพอแก่ฐานะของตน เนี่ยก็อยู่อย่างเป็นสุขได้อันนั้นเบื้องต้นมันเป็นเช่นนั้น นะถ้าพวกเราเข้าใจ นะแต่ทางธรรมนี้ไม่ทางธรรมสอนให้เอาออกเรื่อยๆเอาออกเรื่อยๆสุดท้ายใจมันก็เบาสบาย มันปล่อยวาง ท่านถึงสอนว่าดูซิความสุขจากภายนอกจากสิ่งที่หามาหยุดหาเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น อย่างนี้เป็นต้น มันหยุดไม่ได้มันต้องวิ่งตลอดต้องหาตลอดตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นตลอด เราสังเกตไหมไปทำงานเช้ามาแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นทำทุกวัน หยุดหาไม่ได้ แต่ทางธรรมเนี่ยไม่ ท่านบอกว่าไม่ต้อง นั่งดูตัวเองให้ ดีๆแล้วจะรู้ว่าเนี่ยไอ้ความสุขนะ มันได้มาแบบนี้นะ เอาการเอาชนะตัวเองอยู่กับตัวเองนะนั่งดูนิ่งๆดูสิ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราพิสูจน์ดูได้เลย